สำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาภาษาญี่ปุ่น หรือที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ ตอนนี้โอกาสทองของภาษาญี่ปุ่นมาถึงประเทศไทยแล้วครับ จะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ こんにちは皆さん私はอูเดส สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ชื่ออูนะ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงว่าทำไมต้องเรียนภาษาญี่ปุ่น episode 2กันครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะเจาะลึกไปว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันนี้นะครับได้อะไรจากการที่พูดพื้นๆเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับเราก็พูดถึงไปว่าภาษาญี่ปุ่นมีลักษณะเป็นยังไง มีตัวอักษรเป็นยังไง แล้วก็ประโยชน์อะไรบ้างไปแบบพื้นฐานก่อนครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับผม โดยที่เรื่องราวที่จะเจาะลึกเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการค้าการทำธุรกิจ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการทำอาชีพในอนาคตสำหรับเพื่อนๆที่เรียนภาษาญี่ปุ่น หรือจะเรียนภาษาญี่ปุ่นต่อไปด้วยนะว่า ต่อไปในอาชีพอนาคตนั้น เรานำภาษาญี่ปุ่นจะสามารถไปใช้อะไรบ้าง และเราจะได้อะไรบ้างถ้าเกิดเราเรียนภาษาญี่ปุ่นในตอนนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อย่างที่เราบอกไปคลิปที่แล้วนะครับว่าญี่ปุ่นนั้นถือเป็นประเทศที่มาลงทุนในประเทศไทยมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆและเป็นอันดับต้นๆของในอาเซียนด้วยครับที่มาลงทุนในแถบย่านนี้นะครับ ซึ่งญี่ปุ่นนะครับก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะมาลงทุนที่ประเทศไทยหลังวิกฤตการณ์โควิดนี้จบโดย หอการค้าเจโทนะครับผู้นำเจโทประจำกรุงเทพก็ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีรวมถึงเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยก็ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นว่าจะลงทุนในประเทศไทยอย่างเต็มที่ และเรายังเชื่อมั่นว่าประเทศไทยยังเป็นฐานลงทุนในการที่ดีอยู่ครับ และทีนี้มาเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมญี่ปุ่นจึงอยากลงทุนที่ไทยในแถบอาเซียนมากนัก ต้องขอกล่าวก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่ที่มีไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยครับมันทำให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยครับเกิดอาการเมาค้าง ก็คือว่าจู่ๆระบบ supply chain ก็ถูกตัดไปอย่างดื้อๆเพราะมาตรการล็อกดาวน์ของแต่ละประเทศ ส่งผลให้โรงงานที่ประเทศนั้นๆไปลงทุนที่ต่างประเทศเนี่ย ต้องถูกกักตัวอยู่ในประเทศนั้นๆ และไม่สามารถเข้าออกได้ด้วย ก็เลยถูกตัดขาดไป โดยแบบดื้อๆเลย และเมื่อระบบ supply chain ถูกตัดขาดหรือว่าหยุดชะงักนะครับ มันก็จะส่งผลกระทบมา 2 อย่างดังนี้ อย่างแรกนะก็คือว่าหลายๆประเทศจะไม่เชื่อแล้วก็ไม่นิยมใช้ระบบการค้าเสรีอีกต่อไปแล้ว แต่จะใช้ระบบการค้าแบบคุ้มกัน หรือว่าการค้าแบบชาตินิยมแทน มันก็ส่งผลมาที่ข้อ 2 ก็คือว่า แต่ละประเทศเนี่ยจะไปลงทุน ที่ประเทศที่เขามองว่าน่าไว้ใจได้ หรือเป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับประเทศเขา อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่ติดชายแดนอะไรประมาณนี้เป็นต้น ก่อนเกิดไวรัสโควิด -19 นะครับ ทุกๆประเทศต่างก็ไปลงทุนไปทุ่มทุนที่จีนมากเลยครับ เพราะว่าเหตุผลหลาย ๆ ประการด้วยกัน แต่หนึ่งในประเทศที่มองเห็นว่าวิกฤตการณ์มันจะเกิดและตาสว่างก่อน นั่นก็คือญี่ปุ่นนั่นเองครับ ญี่ปุ่นเนี่ยได้รู้ตัวมาเป็นประเทศแรกและรู้ตัวมานานแล้วว่าระบบ supply chain หรือการลงทุนที่เขาลงทุนในจีนเป็นจำนวนมากเนี่ยจะต้องพังหรือต้องหยุดชะงักลงสักวัน เพราะว่าวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด -19 นี่แหละครับ ทีนี้ถามว่าทำไมญี่ปุ่นจึงไปลงทุนที่จีนมากกว่าในตอนก่อนเกิดไวรัสโควิด -19 ทั้งที่ประวัติศาสตร์2ประเทศนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ข้อแรกเลยนะครับ จีนมีค่าแรงที่ถูกมากครับผมในตอนนั้น จึงทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย ค่อนข้างจะไปลงทุนมาก อย่างที่2คือคนจีนมีประมาณราว 1,200 ล้านคนใช่ไหมครับ จึงทำให้กำลังการบริโภคเนี่ยสูง แล้วก็อย่างที่3ก็คือว่าถ้าเกิดเราดูตามแผนที่นะ จีนกับญี่ปุ่นอยู่ใกล้กันนิดเดียวเอง ข้ามฟากทะเลไปก็ถึงแล้ว และพอเมื่อเกิดวิกฤตการณ์เจ้าโควิด -19 เนี่ยครับ จึงทำให้ระบบ supply chain ของญี่ปุ่นที่ไปลงทุนในจีนจำนวนมหาศาลเนี่ยต้องหยุดชะงักเลยครับ นี่ก็อาจจะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยครับรู้เกิดอาการเมาค้างไปชั่วขณะในตอนนั้นนั่นเองครับผม ล่าสุดนะครับทางญี่ปุ่นตอนนี้นะครับได้มีการอุดหนุนเงินให้กับผู้ผลิตญี่ปุ่น ที่จะย้ายฐานการผลิตนะครับออกจากประเทศจีนไปยังภูมิภาคใกล้ๆเคียง โดยที่ภูมิภาคใกล้เคียงที่เขาเล็งเห็นเป็นอันดับแรกก็คืออาเซียนบ้านเรานั่นเองครับผม จากที่เราได้ไปศึกษาข้อมูลมานะ เขาบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะจ่ายเงินอุดหนุนส่วนให้กับผู้ผลิตญี่ปุ่น ที่จะย้ายฐานการผลิตจากจีนมาอาเซียน เป็นจำนวนเงินราวๆ 23,500 ล้านเยน ถ้าเกิดตีเป็นเงินบาทไทยเนี่ยก็ราวๆ 7,118 ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งถามว่าทำไมรัฐบาลต้องทำแบบนี้รัฐบาลญี่ปุ่นนะ ก็เพราะว่าเพื่อเป็นการอุดหนุนผู้ผลิต ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ให้ล้มละลาย ไม่ให้เกิดความเสี่ยงใหญ่ไปมากกว่านี้ แล้วก็ต้องการอุดหนุนให้กับผู้ประกอบการญี่ปุ่นเนี่ยได้ใช้เงินทุนส่วนนี้เนี่ยมาตั้งโรงงานใหม่ในอาเซียน แล้วก็ซื้อทุนซื้อเครื่องจักรซื้อปัจจัยการผลิตอะไรใหม่ๆมากมาย ซึ่งอันนี้นะครับหลายๆคนคงจะคิดว่าเฮ้ยญี่ปุ่นมันต้องย้ายพวกอุตสาหกรรมเช่นอุปกรณ์ทางการแพทย์พวกหน้ากากชุด PPE หรือไม่ก็เฟสชิลมาที่อาเซียนแน่เลย เพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นทุ่มกับเรื่องนี้มากอยู่ เปล่าเลยครับ ญี่ปุ่นมองอุตสาหกรรมหนึ่งซึ่งเป็นอุตสาหกรรมอันดับต้นๆและเป็นอุตสาหกรรมที่ เรียกว่าอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ญี่ปุ่นมานานเลยก็ได้ นั่นก็คือ รถยนต์นั่นเองครับผม และทีนี้ประเทศในอาเซียนประเทศแรกที่สามารถผลิตรถยนต์ได้เป็นอันดับต้นๆก็คือ ประเทศไทยนั่นเองครับเล่าก่อนเลยนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยมาลงทุนที่ไทยตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ 30-40 ปีก่อนโดยที่มาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ แต่พอเมื่อให้หลังประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมา ประเทศจีนเติบโตมากค่าแรงถูกญี่ปุ่นจึงย้ายฐานการผลิตไปที่จีน เพราะว่าตอนนั้นจีนกำลังเติบโตครับ แต่พอเจ้าไวรัสโควิด -19 เนี่ยครับทำให้ญี่ปุ่นนั้นต้องย้ายฐานการผลิตกลับมาที่ประเทศไทยหรือในแถบอาเซียนเหมือนเดิม เพราะว่าเขาไม่มั่นใจศักยภาพของจีนในอีกต่อไปแล้วครับ นอกจากนี้นะครับอีกเหตุหนึ่งที่ญี่ปุ่นต้องการย้ายฐานการลงทุนจากประเทศจีนมายังอาเซียนนะครับ ก็คือว่าจีนทำสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับ และญี่ปุ่นมองว่าถ้าเกิดเราลงทุนในจีนต่อไปเนี่ยธุรกิจญี่ปุ่นอาจจะไม่รอดต่อไปแน่นอน ฉะนั้นแล้วญี่ปุ่นจึงจำเป็นต้องหาที่หลบภัยทางเศรษฐกิจที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขา และที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็กำลังเติบโตขึ้นก็คืออาเซียนนั่นเองครับ ซึ่งการย้ายมาอาเซียนของญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับ ก็อาจจะมองได้ว่าญี่ปุ่นจะต้องการตีตื้นจากจีน ที่จีนเข้ามารุกอาเซียนมากครับผม เพราะว่าอาเซียนเนี่ยญี่ปุ่นเข้ามาเป็นชาติแรกๆ ญี่ปุ่นคงยอมไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่เห็นชาติคู่แข่งอย่างจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนแล้วก็กำลังจะแซงหน้าญี่ปุ่นต่อไปแล้ว ฉะนั้นแล้วญี่ปุ่นก็ต้องเข้ามาตีตื้นกับจีนให้ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้จีนนั้นเป็นใหญ่ทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนต่อไปนี้ครับ ทีนี้นะครับมาดูกันดีกว่าว่าทำไมญี่ปุ่นจึงได้สนใจอาเซียนเป็นอันดับแรกๆหลังจากที่ย้ายฐานการผลิตจากจีนแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ อาเซียนมีแรงงานที่ราคาถูก และประชากรอยู่ในวัยแรงงานเยอะ และแรงงานส่วนใหญ่ก็มีทักษะฝีมือที่ดี ประการที่ 2 อาเซียนมีกำลังการบริโภคที่สูงมาก เนื่องมาจากเพราะว่าประชากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยหนุ่มสาวเยอะ อยู่ในวัยแรงงานเยอะ ก็เลยมีอัตราการบริโภคที่สูง ญี่ปุ่นจึงเห็นโอกาสนี้ จึงจะทำการเข้ามาลงทุนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากญี่ปุ่นจะต้องแข่งขันกับจีนที่เข้ามาลงทุนในอาเซียนแล้ว ญี่ปุ่นยังต้องแข่งขันกับอีกชาติหนึ่งที่เข้ามาลงทุนในอาเซียนไม่แพ้เหมือนกันครับ ก็คือเกาหลีใต้ครับผม ล่าสุดนะครับ เกาหลีใต้ได้มาลงทุนในเวียดนาม และปักหมุดปักหลักให้เวียดนามเป็นฐานการผลิตที่สำคัญและเป็นหลักสำหรับเกาหลีใต้ไปแล้วนะครับ อาจจะกล่าวได้ว่า ญี่ปุ่นมีไทย เกาหลีใต้ก็ต้องมีเวียดนามนั่นเอง แต่สินค้าที่ผลิตนั้นอาจจะแตกต่างกันออกไป ไทยผลิตรถยนต์ ส่วนเวียดนามก็ผลิตโทรศัพท์มือถือ และทีนี้ถามว่าทำไมญี่ปุ่นจึงให้ความสำคัญกับประเทศไทยเป็นอันดับแรกๆในอาเซียน อย่างแรกเลยนะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนี่มีมานานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก็ตาม หรือสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ตาม จะสังเกตได้นะครับว่าญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียน โดยเฉพาะเรื่องรถยนต์ ซึ่งก็ส่งเสริมการลงทุนอย่างนั้นเรื่อยๆมา แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือว่าไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะว่ามีทุนเยอะมาก โดยเฉพาะทุนไปศึกษาดูงาน ทุนไปเรียน ทุนไปแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ เยอะมากที่สุดในอาเซียน ไทยก็ส่งนักศึกษาไปญี่ปุ่นมาก ญี่ปุ่นเองก็ส่งนักศึกษามาไทยมากจำนวนเหมือนกัน นั่นก็แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นนั้นดีครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ญี่ปุ่นไว้วางใจประเทศไทยมากที่สุดในอาเซียนเป็นอันดับที่ 1 ครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกก็คือความสัมพันธ์ยาวนาน แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยคู่ค้ากับลงทุนไทยก็จะเข้าคอกันดีอะไรประมาณนี้ด้วยครับ ก็เลยแบบว่าสนใจไทยเป็นอันดับแรกๆเลย ซึ่งเราก็ยังจะขอยืนยันนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่น หรือจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับในช่วงนี้เราบอกอย่างที่บอกต้นคลิปไปแล้วว่า ยุคทองของภาษาญี่ปุ่นสำหรับประเทศไทยกำลังจะมาถึงแล้วครับ เพราะญี่ปุ่นกำลังจะย้ายฐานการผลิตจากจีนมาที่ไทยเป็นอันดับต้นๆของอาเซียน อย่างที่2ก็คือถ้าเกิดเราพิจารณาดูนะ ไทยเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าการส่งออก ยิ่งถ้าเกิดญี่ปุ่นมาลงทุนด้วยเนี่ยอาจจะเพิ่มโอกาสในการ ทำธุรกิจหรือเศรษฐกิจให้เราก็ได้ นะครับ อย่างที่ 3 ก็คือว่างานของญี่ปุ่นในตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปคลิปที่แล้วก็คือว่าญี่ปุ่นมาลงทุนใน EEC เป็นจำนวนมาก นี่ก็เป็นโอกาสในการหางานสำหรับของคนไทยได้เช่นกัน ถ้าเกิดเราเรียนภาษาญี่ปุ่นไปนะครับ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปแล้วคลิปที่แล้วเหมือนกันว่า ภาษาญี่ปุ่นปัจจุบันนี้ไม่ได้เรียนเอาเพื่อแค่ไปดูอนิเมะหรือดูหนังอย่างเดียว แต่เราเรียนเพื่อเอาไว้ใช้ทำงานหรือประกอบอาชีพสำหรับอนาคตต่อไป ยิ่งถ้าเกิดเราเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ตรงกับสายงาน โดยเฉพาะเนี่ยเช่นภาษาญี่ปุ่น วิศวกรรมศาสตร์ ภาษาญี่ปุ่นบริหารธุรกิจ ภาษาญี่ปุ่นการตลาดเป็นต้นอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะตรงกับสายงานกับคนญี่ปุ่นมากขึ้น และส่งผลให้เราได้งานง่ายด้วยครับผม เอาล่ะครับ มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าครับ ภาษาญี่ปุ่นตอนนี้นะสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังจะเรียนหรือกำลังเรียนอยู่ บอกเลยว่ายุคทองและโอกาสนั้นมาถึงแล้ว อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ในเรื่องแล้วว่าญี่ปุ่นกำลังจะย้ายฐานการผลิตจากจีนมาถึงไทย และกำลังจะสร้างงานให้กับคนไทยด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดพวกเราหลาย ๆ คนเนี่ยเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ รับรองว่าอาจจะต้องได้งานต่อไปในอนาคต และฉะนั้นแล้วที่เราบอกไปแล้วว่า การเรียนภาษาญี่ปุ่นในช่วงปัจจุบัน ไม่ใช่เรียนเอาเพื่อแค่ไปดูหนังดูอนิเมะแต่เราเรียนเพื่อใช้ประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ สำหรับการเลือกเรียนภาษาในยุคนี้นะครับ เราแนะนำว่า มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ ว่าแต่ละคนจะเลือกเรียนภาษาไหน แต่ขอให้พิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกเหนือจากความชอบความสนใจแล้ว พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการประกอบอาชีพ แล้วก็เรื่องการงานต่อไปในอนาคต และที่กำลังเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ด้วยครับ เพราะ ภาษาที่ 3 ที่นอกเหนือจากภาษาไทยและภาษาอังกฤษ จะเป็นตัวนำทำให้เราได้งานได้อาชีพ และทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จในการทำงานนั่นเองครับ
ซึ่งคลิปที่ผมเล่าวันนี้นะครับ บางส่วนบางตอนขอขอบคุณบทความจากทาง Post Today ด้วยนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะเป็นตัวเลือกช่วยตัดสินใจให้เพื่อนๆ เลือกที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาที่ 3 ด้วยครับ ก็เราบอกเลยนะครับว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดครับ ถ้าเราชอบมีความสนใจ มีความรักแล้วก็ตั้งใจกับมันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่น หรือคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ด้วยนะครับ หรือสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังจะเลือกเรียนภาษาที่ 3 ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ 皆さんありがとうございます。